ห้า คอนโดภูเก็ตวิวสวย ทำเลดี น่าลงทุน เปิดไปด้วยคอนโดแรก ดีคอนโดลีฟภูเก็ต ทำเลตั้งอยู่ที่กะทู้ ใกล้หาดป่าตอง ราคาเริ่มต้น หนึ่งจุดห้าเก้า ล้านบาท คอนโดที่สอง คอนโดพิวภูเก็ต ทำเลตั้งอยู่ที่เซ็นทรัล ใกล้กับห้างเซ็นทรัล ราคาเริ่มต้นที่ สองจุดห้าเก้า ล้านบาท โดที่สาม The Title Halo One ทำเลตั้งอยู่ที่ถลาง ราคาเริ่มต้นเพียง สามจุดเก้าหก ล้านบาท ตัวที่สี่ หก อเวนิวสุรินทร์บีช ทำเลตั้งอยู่ที่หาดสุรินทร์ มองเห็นหาดสุรินทร์ ราคาเริ่มต้นที่ สามจุดสองสาม ล้านบาท ไปต่อด้วยคอนโดสุดท้าย คอนโดลายันกรีนพาร์ค ทำเลเชิงทะเล ราคาเริ่มต้นที่ สามจุดสี่ ล้านบาท หากต้องการซื้อขายหรือเช่าอสังหากับเจ้าของโดยตรง โดยที่ไม่ผ่านเอเจนต์ไม่เสียค่าคอมมิชชั่น เราขอแนะนำเว็บ Property-Match เว็บซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ ครบจบในเว็บเดียว